5 4 3
ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงชะตาในเดือน กันยายน 2568 เดือนที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ จริงๆต้องบอกว่าดวงชะตาคุณเริ่มขยับดีขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆเดือนสิงหาคม แล้วก็ดีต่อมาถึงช่วง กันยายนตรงนี้ นะครับ ภาพโดยรวมๆถือว่าการเงินการทองจะขยับดีขึ้นมาก ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ วันที่ 1 และถึงวันที่ 5 นะครับ 1-5 ช่วงนี้จะมีความสำเร็จและความโชคดีในเรื่องของการเงิน มีรายรับที่ดีเข้ามา มีความสำเร็จ มีความโชคดี มีโอกาสได้รับเงินจำนวนมาก หรือติดต่อเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงินสำเร็จในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 วันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นมีไอเดียมากมายหลายอย่างที่อยากจะทำ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไอเดียที่นะครับ คุณมีความคิดริเริ่มขึ้นมาว่าอยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้ และก็มีโอกาสที่ทำให้มันเกิดความสำเร็จได้ไม่ยากวันที่ 11 จนถึง 15 16 ถึง 20 งานยังดีอย่างต่อเนื่อง แต่จะมีความรู้สึกวิตกกังวล มีความไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกอื่นๆเล็กน้อย 21 จนถึง 25 มีความแฮปปี้ในเรื่องความรัก มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในเรื่องของความรัก รวมไปถึงสิ่งที่ทำให้คุณเองนั้น มีความรู้สึกมีความสุข แฮปปี้กับมัน 26 จนถึง 30 การงานมีความสำเร็จจะมีการตัดสินใจที่ดีๆในเรื่องของการงาน หยิบจับอะไรก็มีคนคอยให้การสนับสนุน ได้รับการให้คำปรึกษาต่างๆที่ดี หรือแม้กระทั่งคุณตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่มักจะนำพาซึ่งความสำเร็จ ชาวลัคนาราศีธนูเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตายังจะขยับดีต่อเนื่องจากช่วงเดือนสิงหาคม จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีธนูดวงอื่นๆมาพักใหญ่แล้วนะครับ เพิ่งจะมาขยับดีขึ้น ช่วงกลางๆสิงหาคมต่อเข้ากันยายนตรงนี้มีรายรับพิเศษมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์นะครับก็ส่งผลในทิศทางที่ดีดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนศุภะลาภะไปเป็นศุภะก็หมายความว่ามีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอด ดาวราหูที่โยกหน้านำพามาซึ่งสังคมแวดล้อม สิ่งที่ดีสิ่งเริ่มต้นใหม่ๆหรือแม้แต่สังคมใหม่ๆที่จะนำพามาซึ่งการเงินและลาภผลที่ดี ให้กับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนในเรื่องความรักมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบพอกันเป็นไปได้นะครับเพราะว่าดาวความรักเองก็คือดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งเป็นทั้งมหาอุดและเกษตราธิบดี แล้วก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะด้วยน่าจะมีสิ่งที่ดีงามสิ่งที่ทำให้คุณแฮปปี้เข้ามาในเรื่องของความรักอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี by TV ไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล